ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ คลิปนี้นะครับมาเป็นบทสรุป10คู่นะครับสำหรับฟุตบอลราคาแปลกที่ได้อัดคลิปยาวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตราคาล่าสุดให้นะครับ ก็เริ่มกันที่คู่แรกครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะสเปอร์เจอกับแมนยูนะครับก็ให้อยู่แมนยูนะครับราคาตอนนี้เสมอได้ 8-3 เตะทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็มี2ทุ่มครับในลาลิก้านะครับ ก็ให้อยู่กิโรนานะครับ วันนี้เป็นต่อที่ราคาปอ-5นะครับราคาล่าสุดนะ แล้วก็6ทุ่มครึ่งนะครับศึกบุนเดสลีกานะครับ กลัดบักนะครับอยู่กลัดบักนะต่อปอได้92นะครับ แล้วก็คู่ตี3ในเอเรเดวิซีนะครับ ก็ให้ลองสโวนะครับให้ลองสโวนะ ก็รู้สึกจะได้ปอเท่าไหร่นี่แหละเพราะว่าราคาที่ผมพิมพ์ตรงนี้มันเป็นราคา ที่สปาร์ต้ามันต่อนะครับแต่ว่าให้ลองสโวนะครับ ถัดไปเป็นเซเรบี3คู่เตะพร้อมกันในเวลา3ทุ่มนะครับ ก็ให้อยู่เอมโปลีที่ราคาเสมอได้79นะครับ ให้อยู่มันโตวานะครับที่ราคาปอปา94นะ แล้วก็ให้ลองเลจเจน่านะครับให้ลองเลจเจน่าหน้าปอนะครับ แล้วก็ในเซกุนดาสเปน3คู่นะครับในรอบ4ทุ่ม15นาทีนะครับ ก็ให้ต่อ AE บาร์ปอ72นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งในเวลา4ทุ่ม15เช่นเดียวกันนะครับ ให้ต่อ USK ราคาเสมอ71นะครับ ปิดท้ายที่ตี3นะครับเซกุนดาให้ต่อมาลาก้าที่ปอ-5นะครับ นี่คือ10คู่สำหรับบอลราคาแปลกในมุมมองของผมนะครับก็มาดูกันว่า จะออกมาทรงไหนนะครับ มี แปลกแยกอยู่ตัวเดียวก็คือแมนยูที่เป็นทีมเยือนนะครับ นอกนั้นอีก9คู่นะครับก็เป็นเจ้าบ้านหมดเลยนะครับ ก็จะมีต่อ อยู่7คู่แล้วก็ลองอยู่2คู่นะครับ7ตัวกับ2ตัวแล้วก็มามีต่อแมนยูเป็นทีมเยือนอยู่คนเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวดูกันครับแมนยูเตะทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ติดตาม บอล7คนช่อง7นะครับบอล7สีนะครับก็ปรากฏว่า รถขนฝันแหกโค้งนะครับหมอนทองแพ้ให้กับอบต.ชัยนาทไป1-2นะครับทั้งที่เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับแต่วันนี้เล่นไม่โอเคนะครับมันคือทางฝั่งของอบต.ชัยนาทอบจ.ไม่ใช่อบต.ชัยนาทเขาเล่นดีกว่าต้องยอมรับนะครับ เพราะงั้นก็ปีหน้าฟ้าใหม่ก็เอาใหม่ครับสำหรับ อาจารย์สกลนะครับ นะแล้วก็ลูกทีมนะ ยังไงก็เรามาลุ้นของเรากันแล้วกัน10คู่บอลราคาแปลกครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ